ฮัลโหลวันนี้ก็มาพบกับการ reaction เบื้องหลังกี่หมื่นฟ้า EP ที่ 5 แล้วก็ EP ที่ 6 จ้า มาเลยต่อกันยาวๆ มาดูซิว่าเบื้องหลัง EP 5 EP 6 เนี่ยจะเป็นอย่างไรจะหวานนอกจอขนาดไหน
มันก็ต้อง ใช่ เราก็ต้องเบี่ยงเหมือนกันไม่งั้นเราจะไม่เป็นดารานะครับ
อาซินทำอาหารอีกแล้วใช่ไหม
แต่กอดไว้มันจะเบี่ยงไม่เยอะหรอก
นี่อ่ะ
ถ้ามันจะเป็นหัวใจอยู่แล้วมันจะอย่างนี้ ไม่รู้หรอกเพิ่งคิดได้เมื่อกี้ตอนเห็น ไม่ได้คิดมา
แล้วก็พูดไดล็อกเอ๊ะโป๊ะ
พี่ฟ้าเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ยกมือก่อน
แล้วจะที่
กำลังจะลง
แค่มันเล่นอ่ะ เดี๋ยว ปึ๊บหัน
อืม
วางลงก่อน
วางลงก่อนมือต้องอย่างนี้เลยเหมือน
เรา มันตัวประกันอ่ะ
ตัวประกันวางลงก่อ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 นไอ้โง่เอ้ย ไป
นี่
พี่ฟ้า เราคุยกันแล้วไงครับ
ตัวแข็งเลยปึ๊บ
แต่ฉากเนี้ยน่ารักมากเลย อืม โอ้โห เนี่ยเซียนจับหัวเนี่ยแหละ
เพราะตรงเนี้ยมันจะได้ โทมัสไปถึงขั้นจับหัวเขาได้เว้ย แบบประทับใจที่เขาแบบฟังเราอ่ะเขาไม่เชื่อใครเลยยกเว้นเราอ่ะ
อืม
เคลิ้มกับความน่ารักนั้นไปอ่ะ3 2 1รู้ไหม ปึ๊บแล้วค้างไว้เลย
พี่ผู้กำกับคือแบบ
ปึ๊บแล้วพี่ก็อยากได้ดึงมือกลับ
ฉันชอบมากเลยอ่ะ
ถอย ดึงกลับ
พี่เอเฟรมนะ
เนี่ย
ปึ๊บ
ให้มันดูพอง
เสร็จแล้วเดิน
กำกับดีมากอ่ะ
เสร็จแล้วมันจะเดินเข้ามาเรื่อยๆแล้วมันจะมีว่า ต้องเดินชิด
อืม
โทมัสต้องเดินติดเข้ามาชิดกล้อง ปึ๊บแล้วไหล่ติดกันอย่างนี้
อืม <laughs> ตีตีลูกแม่อ่ะฉันได้เห็นเธอในอีก EP นึงแล้วใช่ไหมแต่ว่าฉันจำได้ว่าน้องมา5วิซีนนี้คือฉันโกรธมาก <laughs> มาแป๊บเดียวอ่ะไม่แค่บอกมือ bye bye ที่รักแค่นี้จบซีนตีตีของฉันเลย ใจร้ายมาก
แต่ก็ยังยิ้มอย่างนี้ได้
หล่ออ่ะ
แล้วพอมันยกมือ
ไม่มีจังหวะ
bye bye อ่ะทุกคนต้องหันมามอง
มันเป็นแค่
โทมัสอยู่นี่โทมัสเข้ามา
เพียง
อยู่นี่ปึ๊บเอียงหลบมาฝั่งนี้ วิ่งไปใกล้ๆนะเราเข้าไปถามเขาว่า
ทำไมเกือบแอปไป
ทำไมพี่ฟ้าถึงใช้คำว่าเกือบ
นี่
เออก็ยังไม่ครบอีกครับทำแค่นี้พอ
สงสัย
สงสัยแบบน่ารักอ่ะอันนี้ต้องแบบอ้อยๆนิดนึง
อืมอ้อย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 นะ
ใช้คำว่า มันเป็นภาพในความคิดลูกมันไม่อยู่ใน character จริง
เออ เพลงมันเหมือนซ้อนๆกันปะ
เอามาอีกทีนึง ลงมาตึ๊บตึ๊บ
พี่ฟ้าอยากแกล้งสิครับ
บอก
อันนี้ เก็บไว้ทำกับคนที่พี่ชอบจริงๆดีกว่านะครับ
นี่หน้าท้องตายแล้วเนี่ย หนูแค่เอามือฝั่งเนี้ยครับ
ยันไว้
ครับยันอย่างนี้ไว้
เออ
ฝั่งนี้นะ
เออ
นี่คือต้องจับจริงไหม
กำลังจับเล่นมั้ง
เอาอันนี้คือจริงๆเหรอเนี่ย
จับจริงนี่เขาพูดทุกอย่างจริงหมดไง นี่หมดเก็บไว้ทำคนที่ชอบดีกว่า
ไปที่หูมาที่หู
นะโอ้โห
โอเคกล้องเข้าเซ็ตเลย
ไม่เล่นและ sustain มากช้าๆมากๆใช้ความคิดเยอะๆมากๆคือโรแมนติกดราม่าเป็นหลักที่มันไม่ค่อยเล่นหมายถึงว่าทุกครั้งที่พูดไปจะต้องได้อารมณ์อะไรบางอย่างมาสักอย่างหนึ่งถึงจะตอบไปได้
อุ้ยคือฉันน่ะชอบผู้กำกับคนนี้มากเลยอะพี่เขาชื่ออะไรอะคือเขาจะแบบบิวก่อนทุกครั้งก่อนที่นักแสดงจะเล่นนะคือฉันชอบการบิวของพี่เขามากเลยอะ
เล่นปุ๊บจังหวะไม่หายเลย อีกคนหนึ่งช้าจังหวะไม่ทันมันจริงๆแล้วมันคือต้องทำให้อีกคนหนึ่งพร้อมแล้วเราก็ไปด้วยกันแค่นั้น
ฟังกันเยอะๆส่งทางตาทางอะไรได้
อืม
ไม่ได้ยินอยู่
พี่ฟ้าอย่าแกล้งรักสิครับ อันนี้วาง
ต้องบอกชิปไปแล้ว
คนที่พี่ฟ้าชอบจริงๆดีกว่า
ดึงก่อนมองหน้าก่อน มองหน้าก่อนหน้าใกล้ก่อนปึ๊บเดี๋ยวนั้นดึงปึ๊บพอเขาดึงปึ๊บหนูเข้าแล้ว
โอ้ยยิ้มพี่โทมัสเธอจะจูบอย่างเดียวเลย ไอ้ นอกบทนอกบทเก่งมาก
สี่เก่งมาก
ปิด ปึ๊บ ก็ลง เอ็กซ์ตอนนี้ ลุกขึ้น
ตอนนี้ละตื่นแล้วครับ ตาสว่างสดชื่นมากเลย นี่ไง
คลิปนี้น่าจะติดลิขสิทธิ์ฉ่ำ เพลงคอตลอดตั้งแต่1 นาทีแรก มาซีนทะเลละ
พอแล้วลูกมองมาข้างหน้าเลยมองตามสายไป
ซีนมาตามหาว่าว <laughs> มาตามหาว่าวให้เด็กนี่
เปลี่ยนได้
อ่า โอ้โอ้
รักก็เป็นทะเลนะครับ รักก็เป็นทะเลนะครับเป็นทะเลเหมือนกันนะครับแล้วค่อยเข้า สู้ สู้
เอ้ย
อะไรของมึงเนี่ย เอาก็ ควายไง มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มึงให้กูทำอะไรเนี่ย
มึงให้กูทำอะไรอยู่เนี่ย
อ๋อกูทำอะไรอยู่เนี่ย
แล้วมึงจะถ่ายตรงนี้ทำไม มันไม่โดนแดดอยู่แล้วป่ะ กูได้จบ
แล้วมึงจะทาตรงนี้ทำไมมันไม่โดนแดดอยู่แล้วป่ะ
ปึ๊บมอง ก็เริ่มรู้สึกตอนนี้คลายตัวลง มันทิ้งตัวลงทิ้งตัวลง มือจับอยู่ ทิ้งตัวลงทิ้งไหน
เขากำกับละเอียดมากเลยอะ
เริ่มไม่มั่นใจเริ่มไม่แน่ใจแล้วแล้วมัน ทุกอันที่บอกไปไม่ใช่มันหมด เฮ้ย แล้วมันก็แบบ แล้วก็คิดจะแกล้งต่อ เอามานี่ตามนะ บีบปุ๊บ
สะบัด
ปุ๊บ แล้วก็แบบ ไม่เอาแล้วกูล้อเล่น รู้สึกกับใจตัวเองให้เยอะๆมา ลองดูไล่ไปทีละ step ไม่ต้อง บีบอะไรเยอะ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
โอ้โหหล่อมาก
จะหนีกลับกรุงเทพ เนี่ย รอน้ำขึ้นก่อนน้ำขึ้นเรือจะออกแล้ว
หล่อจนหมาเห่า
น้ำเรือ
ใช่ อะไรนะครับน้ำมันหมดก็เลยติดอยู่นี้ ฝาถังพี่อยู่ไหนครับพี่
เดินลงไปดูเดินไปดู เฮ้ยเล็บลงน้ำทุกคนรองเท้าเปียกไม่คอนแล้ว
ผมโดนแกล้งแล้วครับทุกคนดูสิ คนที่โดนแกล้งเยอะที่สุดในกองก็จะเป็นผมคนเดียว คนอื่นก็คือลุมแกล้งผมหมดเลยแม้แต่พี่ต้นน้ำนั่น เป็นหลักฐานไหมครับทุกคน
มีอะไรแก้ต่าง
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ ผมบอกแล้วมีผมคนเดียวนี่แหละ ที่คอยปลอบน้อง
อ๋อเหรอจ๊ะ
ก็ดุอยู่ทุกวัน เอาอะไรมาปลอบ
ดุอยู่ทุกวัน ดุอยู่ทุกวัน
แล้วก็เพื่อน
ซีนพายเรือ
โทมัสเป็นคนพาย
อย่างนั้นแหละทำดีมาก อ่ะพร้อมไหม
เซตนะ and action
นี่นะหรือซีนฉากแสงสวยน่ะ
ตอนนี้อยากจะพยายามสบายจูบนี้มันแค่ ลืมตามองหน้า กลับมานั่งคุยจุ๊บยิ้มยิ้มจุ๊บไม่ จุ๊บแต่ค้างไว้
อืม ใช่คุณพี่ อ่ะเอาใหม่ เออนั่นแหละ ฮัลโหล ฮะ เฮ้ ฮัลโหล คุณพี่คะคุณพี่ลืมถ่ายฉากจูบให้ดูไหมคะคือแบบให้เห็นสักนิดก็ยังดีอะให้เขาปักแตะกันรู้แหละว่าจะให้คนดูไปดูในซีรีส์แต่เบื้องหลังนะจ๊ะเบื้องหลังปล่อยมาหลังที่ซีรีส์ on แล้วให้เห็นสักหน่อยมันจะดีมากแล้วก็ฉันชอบผู้กำกับเรื่องนี้มากคือเขาบิวแบบบิวดีมากนึกว่าครูสอน acting เฮ้ยคือแบบก่อนที่เขาจะถ่ายทำจริงคือแบบผู้กำกับพี่คนนี้คือต้องบิวบิวบิวตลอดเลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแบบคือต้องแสดงออกมายังไงอะโอ้โหครบจบในคนเดียวครูสอน acting และผู้กำกับใช่ไหมพี่คนนี้เขาเป็นผู้กำกับด้วยใช่ไหมเออน่าจะใช่แหละแกคือแบบดีมากแล้วแบบเขา กำกับแบบละเอียดมากเลยอะจริง แล้วเบื้องหลังคือหวานมาก มีซีนนอกบทด้วย แต่ติดอย่างเดียวอยากเห็นฉากจูบอะอยากเห็นเบื้องหลังฉากจูบอะคุณพี่ ตัดได้แบบตัดได้อึ้งเกิน อยู่ดีพี่จะตัดจบก็ตัดจบเลย 5 นาทีมันไม่พอจริงขอสัก 10 นาทีเป็นอย่างต่ำนะจ๊ะ ขอแหละ นะใน EP หน้า ฝากคุณพี่ตัดต่อด้วยนะจ๊ะคุณพี่ 5 นาทีมันน้อยจริงๆ ขอเพิ่มขอเพิ่มนะจ๊ะโอเค เดี๋ยวไปตัดคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าเนาะแล้วก็ใครอยากให้ react อะไรก็สามารถเมนใต้คอมเมนต์ได้เลย โอเคจ้าบ๊ายบาย